สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมเอา Legender สวยๆมาฝากนะครับสองคันด้วยกันก็จะเป็นตัว สองจุดแปด แล้วก็เป็น สองจุดสี่ ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับวันนี้ขอโชว์ขับสองหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ใครที่มองหา Legender สวยๆอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เข้ามาประจำการ สองคันด้วยกันก็มามาทีละคันแต่ผมอยากจะรีวิวสองคันนะครับเอาเป็นว่าเก็บงานเสร็จแล้วก็มาจอดตั้งขายมารีวิวคู่กัน นะครับเป็น สองจุดแปด ขับสอง แล้วก็ สองจุดสี่ ขับสอง Legender แน่นอน สองจุดแปด ก็ดูข้างหน้า ถ้าดูใกล้ๆก็ดูง่ายนะครับ สองจุดแปด ก็จะมีตัว Adaptive ตัวที่เป็นโลโก้ที่เป็นเรดาร์ตัวนูนเห็นไหมนะครับแล้วก็ สองจุดสี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับดูง่ายๆเพราะว่ากิ่วหน้า body part ล้อเลยต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดนะครับสังเกตง่ายๆถ้าดูใกล้ๆก็จะดูที่ โลโก้นะครับดูที่โลโก้ สองจุด สองจุดแปด เนี่ยก็จะเป็นตัวฟังก์ชันเดิมอยู่นะครับก็คือเป็นโมเดลของปี ยี่สิบ นะหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวนี้ก็ยังจะเป็น ยังไม่มี blind spot ยังไม่มี บี เอส เอ็ม นะยังไม่มีแอร์แยกนะครับก็แต่ราคาก็จะ แพงกว่า สองจุดสี่ อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนออกป้ายแดงก็แพงกว่าเอาเป็นว่าตัว สองจุดแปด Legender ขับสองตัวนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ ในเว็บเท่าไหร่วะเว็บล้านสี่เก้าไหมเอาไปแล้วผมรีวิวคลิปนี้ล้านสี่ห้าแล้วกันนะครับแต่ขายเงินผ่อน นะครับแต่ขายเงินผ่อนนะ สองจุดแปด ขาย หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะแล้วก็ขยับมาที่ สองจุดสี่ นะครับขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง แท้ก็คือฟังก์ชันออปชันตัวเดียวกับที่เป็นป้ายแดง นะครับผมเคยโพสต์ขายไปแล้วนะครับแปลว่าผมเอามารีวิวคู่กันให้เห็นตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง แท้ ตัวที่ปี บี เอส เอ็ม แล้วนะครับกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วมีแอร์แยกซ้ายขวาแล้วนะครับตัวนี้ก็ ออปชันจะเยอะกว่าหน่อยเพราะว่าเป็นปีที่ใหม่กว่าแต่ด้วยความที่เป็นรุ่นย่อยนะครับเป็น สองจุดสี่ ขับสอง Legender ราคาก็จะถูกกว่า นะครับราคาก็ถูกกว่าไม่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกแต่ว่าซื้อแล้วได้ฟังก์ชันออปชันที่ครบก็คันนี้นะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผมขายได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนคันนี้เป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่รถนิติบุคคลไม่ใช่รถยึดนะครับไม่ใช่รถเช่าฉะนั้นแล้วคันนี้ขายสดได้ขายผ่อนได้แต่คันนั้นต้องบอกว่าเออโอเคมันโดนเป็นโดนยึดมาพูดง่ายๆก็ต้องขายแค่เงินผ่อนนะครับตัว สองจุดแปด นะเรามาเริ่มกันที่ สองจุดแปด ก่อน วันนี้ผมบอกตัวนี้ก็จะเป็นเป็น Adaptive Cruise Control ก็คือมีกล้องรอบคันให้เหมือนกันนะครับมีกล้องรอบคันให้มี Adaptive Cruise Control ให้นะครับวิ่งตามคันหน้าแต่ไม่ถึงขั้นจุดหยุดนิ่งต้องเบรกเองไม่เบรกนี่ตำท้ายแน่นอนชนท้ายแน่นอนนะครับนี่ ก็ที่พูดถึงเพราะว่าอะไรมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับโตโยต้าไง นะครับมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับโตโยต้าเพราะว่า แต่ก่อนแต่ไรนี่โตโยต้าไม่เคยให้ออปชันเหล่านี้มาผมก็เลยขอขอพูดถึงหน่อย คือตั้งแต่ Fortuner ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงณปัจจุบันเนี่ย ปี สองพันสิบเก้า หรือว่า ยี่สิบ เนี่ย ไม่เคยมีออปชันเหล่านี้มาเพิ่งมาให้ใน โฉม Legender ก็เลยขอพูดถึงหน่อย <laughs> ก็เลยขอพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแบรนด์อื่นแต่มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับ Toyota Fortuner ที่ผลิตมา สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับเพิ่งจะได้มาในแพลตฟอร์มตัวนี้นะก็เลยขอขออวยเขานิดนึงตั้งแต่ที่กักมานานนะครับรวมถึงไฟหน้าที่เป็น double นะครับนะ Full แอล อี ดี นะครับเซ็นเซอร์กล้องรอบคันพวกนี้ก็ต้องขอพูดถึงหน่อยและก็ เพื่อการแข่งขันในตลาด พี พี วี ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า นะครับจริงๆถามว่าบ้านเรามันต้องใช้แรงบิดถึงห้าร้อยม้าถึงสองร้อยตัวไหมไม่ถึงขนาดนั้นแต่ด้วยความที่การแข่งขันในตลาดมันจำเป็นจะต้องมี นะครับโตโยต้าจำเป็นที่จะต้องทำนะครับเพราะว่า ตอนนี้ รถ พี พี วี ใน บ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์มิตซูเป็นฟอร์ดเป็นโตโยต้าเองหลายๆแบรนด์ก็แล้วแต่นะครับทะลุทะลุเกือบสองร้อยตัวเกือบหมดแล้วแล้วโตโยต้าเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับนะราคาตัวนี้ล้านสี่ห้าหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้า นะครับสภาพก็อย่างที่เห็น นะครับกิ๊บๆนะนี่ภายในของ สองจุดแปด ขับสองก็จะเป็นเหมือนกับ สองจุดสี่ เลยนะครับก็จะเป็นตัว เบาะ โทนดำแดงนะครับเบาะเดินด้ายแดงเหมือนกัน นะครับนี่ ก็จะมีเป็นตัวเป็นอ่า adaptive ให้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับมีจอมีกล้องถอยมีแอร์ดิจิตอลตัวนี้ยังไม่ใช่แอร์แยกนะครับไม่ใช่แอร์แยก paddle shift มีให้ multi มีให้ตัวนี้ หกหมื่น โล นะครับคันนี้ หกหมื่น กิโล สองจุดแปด ขับสองใครอยากจะได้อยากจะโดนมาเลย นะครับแจมๆใครชอบตัวแรงก็เล่นตัวนี้นะครับคือด้วยความที่บางคนอาจจะยังไม่ชอบขับสี่เพราะว่าส่วนใหญ่รถพวกนี้จะใช้เป็นแบบรถ on-road ทางเรียบนะครับก็เลยเอาขับสองที่เป็นตัวแรงมาให้ นะครับขับสองที่เป็นตัวแรงมาให้ แล้วก็ขยับมาที่ตัวนี้ ผมอาจจะรีวิวกระกระกระชับหน่อยแต่ว่าใครอยากจะดูเพิ่มเติมผมรีวิวแยกให้แต่ผมอยากมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใครจะชอบ แต่ใครที่ชอบประมาณว่า ต้องการรถที่ใหม่ๆนะครับแล้วมาเป็นมือสองแล้วนะครับรถประมาณสักปีเนี่ยผมก็ได้มานะครับผมก็ได้มาโชคดีก็คือเป็นรถที่เป็นรถบ้าน นะครับเป็นรถบ้าน เหมือนที่ผมบอกคือรถถ้าเป็นรถบุคคลธรรมดาเนี่ยมันขายได้ทุกเงื่อนไข คุณจะซื้อสดก็ได้ คุณจะมีรถมา turn คุณจะดาวน์สูง คุณจะผ่อน อันนี้ได้หมดไม่ติดปัญหานะครับ ไม่มีข้อจำกัด และคันนี้ได้ สองพันยี่สิบสอง แท้ๆนะครับ ไม่มีลากจดนะครับ ยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง นะครับ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวนี้เป็น เป็นตัวแต่งจากโรงงาน แต่ว่าเลือกใช้เครื่องยนต์ตัวที่ save ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน เพราะว่าเลือกใช้ สอง จี ดี หรือว่าเครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ก็จะเป็นบล็อกเดิมอยู่ก็คือบล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ เกียร์ หก สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อตัวเดิม นะครับ คือตัวนี้ คือสำหรับบางคนที่ยังต้องการชอบที่มันแต่งมาเสร็จสรรพมาจากโรงงาน แต่อาจจะไม่เน้นที่แรงมากก็ สองจุดสี่ ก็ตอบโจทย์ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็จะมีเหมือนมีมีให้เหมือนกัน ก็คือมีเซ็นเซอร์ มีกล้องให้รอบคัน แล้วก็เพิ่มนะครับ blind spot มานะครับ บี เอส เอ็ม นะครับ เพิ่มมา ให้นะครับ แล้วก็ไปดูภายในเหมือนที่พูดพูดถึงสักครู่เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นฟังก์ชันออปชันที่มีในตัวปัจจุบันณตอนนี้ที่รถใหม่วางขายอยู่คือตัวนี้แหละนะครับ คือตัวนี้เลยโมเดลตัวนี้นะครับ นะ ไม่ สามหมื่นห้าพันโลนะครับสามหมื่นห้าพันโล แน่นอนรถพวกนี้มันอยู่ใน warranty ศูนย์มันเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับนะเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับสบายใจหายห่วงรถ warranty ครบนะครับ warranty อีกสองปี warranty สองปีอีกหกหมื่นห้าพันโลสบายๆนะครับก็แน่นอนนะครับ cruise control มีให้ multi paddle shift มีให้นะครับ Eco Mode Power Mode วี เอส ซี มีครบนะแล้วก็จะมีกล้องรอบคันนะครับ มีกล้องรอบคัน นี่นะครับมีกล้องรอบคันให้เหมือนกันแล้วก็เป็นแอร์แยกแล้วนะครับเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับเป็นแอร์แยกนะ wireless charger ก็มีให้เหมือนกันนะครบเหมือนกัน นะเป็นฟังก์ชันตัวใหม่แล้วก็ บี เอส เอ็ม นะครับนะครับ บี เอส เอ็ม นี่นะครับนี่ ครบครบจบจบ ใครที่อยากจะได้ตัวไหนอยากจะได้ สองจุดแปด อาจจะเป็นตัวที่ปีปีเก่ากว่าออปชั่นด้อยกว่านิดนึง แต่ก็ได้ตัวแรงไปนะครับ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าเก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็น สองจุดสี่ ที่เป็นออปชั่นใหม่ล่าสุดนะครับรถสภาพกริบมากๆนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะอันนี้วันนี้วันนี้ผมมารีวิวให้นะแต่กลัวอ่า kick sensor ก็มีให้เหมือนกันนะครับ kick sensor มีให้ kick sensor ต้องตั้งค่าแบบนี้นะครับต้องตั้งค่าแบบนี้ถ้าปิดเข้าไปเนี่ยเตะยังไงก็ไม่ออกนะครับผมเคยเตะโชว์ไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่เดินอ้อมข้างหลังเพราะว่าภาพมันจะมืดนะครับเคยเตะโชว์ไปหลายคลิปแล้วแล้วใครที่ยังเตะไม่ออกก็ต้องให้มันเด้งออกมาแบบนี้นะครับนะครับให้มันเด้งออกมาแบบนี้ แล้วก็ เตะให้โดนเตะให้โดนจุดนะครับเราลองว่าออกแน่นอนนะครับผมตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่เคยเตะพลาดเลยเพราะว่าผมจะมาดูปุ่มนี้ก่อนนะครับกันพลาดกันลื่นนะครับ นี่ วันนี้ก็สองคันนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะทักทายกันในไลฟ์สดก็ค่อยว่ากันตอนเย็นนะครับวันนี้ผมเอามา confirm สภาพให้ เบื้องต้นเบื้องต้นให้เห็นว่าเรามีสินค้าแล้วนะครับทั้งของดีตัวแรงและก็ ของแต่ง เครื่องเล็ก อืมใครอยากได้ตัวไหนบอกเลยนะ สองจุดแปด กับ สองจุดสี่ มีของดีๆมานำเสนอให้นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ Legender มาไม่ไม่ค่อยค้างเพราะว่าราคาเราสามารถแข่งขันได้นะครับเปรียบเทียบกับตลาดได้เลยว่า Fortuner ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเนี่ยนะครับเราคัดสรรมาอย่างดีเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราขายดีที่สุดของร้านนะครับขายดีอันดับหนึ่งตลอดกาลใครที่สนใจสายตรงหาสอศักดาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เบอร์โทรและก็ไอดีไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับสายตรงมาได้เลยโทรสะดวกกว่าง่ายกว่านะครับหรือว่าถ้าติดรีวิวอยู่เดี๋ยวโทรกลับนะครับหาอยู่เล่นอยู่อยากจะได้อยู่ช้าไม่ทันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ Legender กับสอศักดาสวัสดีครับ